จำบนดีแม่
Training.
อีก วันนี้มาแล้ว
Unit ready.
วันนี้มาแล้ว
Unit ready.
น้องฮัลโหล
Select target.
นอนแล้วเหรอ
มันมาล่ะ
ทุจ้ายัง ทุจ้าพายังก่อนนอนอ่ะ
Lightning storm created.
นั่งก่อน นอน
ทุจ้าก่อนนอน
Unit lost.
จะนอนแล้ว
Building captured.
ที่เอาหน่อย
Building captured. New construction options.
ทีหลังอ่ะ
Building. Our base is under attack.
เฮ้ยผีหลอก ผีหลอกดำด้วย ผีหลอกมาแล้วเนี่ยเนี่ย
Repairing.
มันใช่ที่ไหนเล่า
ผีหลอก
ไม่ใช่
Building.
ดูข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอะไรอ่ะมั่ว
Repairing. Our base is
ดูดูดูเนี่ยนะ
ไม่มีในตู้เย็นก็ไม่มี
เนี่ย
ไม่มี
Construction complete.
อยากกินหนมอ่ะ
ไม่มีหนมแล้วกินหมดแล้วไงโฟสกินหมดแล้วอ่ะ
Cannot deploy here.
บอแบ
Building.
ไม่มี
ขนมแบบแบบ
อืมใครเรียกอ่ะ
Construction complete. New construction options.
ขับไปลูกขับไปลูก